โอเคครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้มาพบผม THERacheN นะครับผมทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเออก็คืออ่าเกม Line Ranger เนี่ยก็มีอัปเดตอ่าในทางด้านของเลนส่วนของ Ranger เก้าดาวมาแล้วนะเออนะครับก็ Ranger เก้าดาวเนี่ยก็มามาหลายตัวแล้วนะครับผมทุกคนแล้วคลิปนี้นะครับก็คือวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการวิเคราะห์อ่าเรนเจอร์เก้าดาวเดือนหน้านะครับผมซึ่งเดือนหน้าเนี่ยนะครับเรนเจอร์เนี่ยจะมาอ่าเรนเจอร์เก้าดาวเนี่ยจะมีมาทั้งหมดห้าตัวเลยนะครับผมซึ่งอ่า ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ใครที่อยากเติมเกม Line Ranger ราคาถูกนะผมก็สามารถติดต่อร้านแบงค์แบงค์ช็อปได้เลยครับผมร้านรับเติมเกม Line Ranger ราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับผมเพราะผมก็เติมกับร้านนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆราคาถูกนะผมก็ทักแชทไปได้เลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพูดผม THERacheN นะครับ วันนี้นะครับก็คือเราจะมาพูดอ่าตอนนี้นะอ่าเราดูตอนนี้กันดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้นะครับเรนเจอร์เก้าดาวเนี่ยนะครับก็คือ มีมาทั้งหมดแล้วแปดตัวนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับผมซึ่งอ่าแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยนะครับจะมีเพิ่มมาอีกห้าตัวนะครับผมซึ่งไม่ใช่เรนเจอร์ใหม่แต่อย่างใดนะครับผมซึ่งอ่าจะเป็นเรนเจอร์เก่านะครับที่ จี เอ็ม เป็นเรนเจอร์เก่านะที่ไม่เก่ามากนะครับที่พอใช้งานได้นะครับที่ จี เอ็ม นะครับได้ทำการอ่าเพิ่มเป็นให้มันเป็นทำเป็นเก้าดาวได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมทุกคนเออนะครับทุกคนคิดว่ามีตัวอะไรกันบ้างอ่ะก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่ามีตัวอะไรมาบ้างนะครับผมเออนะครับก็คอมเมนต์นะครับกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็คืออ่า จะมีอยู่ห้าตัวใช่ไหมทุกคนเออแล้วคือสามตัวสามสามในห้าตัวนั้นนะครับจะเป็นเรนเจอร์เก่านะครับอ่ะก็ขอบคุณข้อมูลจากคุณ tk ranger ด้วยนะผมก็จะเป็นเรนเจอร์เก่านะครับสามในห้าตัวนะครับก็คือ อ่าตามรูปนี้เลยนะผมซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมซึ่งก็มี เดลลี่ฮอรัสนะครับผมซึ่งอ่าเดือนหน้าเนี่ยไอเดลลี่เนี่ยนะครับก็คือมันอาจจะทำเป็นเก้าดาวได้นะครับเพราะว่าเดลลี่ฮอรัสเนี่ยนะครับเป็นตัวธาตุน้ำนะครับผมเออเป็นมามามาพร้อมกับบาวอนุบิสนะครับผมซึ่งบาวอนุบิสเนี่ยนะครับก็คือทำเป็นเก้าดาวได้นะแล้วก็มาพร้อมกับเจฟติก้าบัตเต้จันทานะครับซึ่งเจฟติก้าเนี่ยมันก็ทำเก้าดาวได้นะเออแต่ว่าเป็นตัวใหม่ตัวเดียวที่มันมาพร้อมกันสามตัวอ่าเดือนนั้นนะก็คือทำเก้าดาวไม่ได้นะผมว่าเดือนหน้าเนี่ยไอ้เดลี่ตัวนี้น่าจะทำเก้าดาวได้นะครับผมน่าจะอัปเกรดระดับไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับผม ต่อมานะครับตัวที่สองครับผมตัว ตัวที่ผมคิดไว้นะครับผมอ่า อ่าผมว่า น่าจะเป็นในทางของมูลมือปืนพ่นตีนะเพราะว่าเอ่อตัวนี้นะมันมันเก่าแล้วนะเออมันน่าจะประมาณปีที่แล้วแล้วแหละนะครับไอตัวมูลมือปืนพ่นตีเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะทำเป็นเก้าดาวได้นะเออนะครับก็ตามรูปนี้เลยนะครับมีแล้วอ่าลูกกิ้งทาตีใช่ไหมเออบาวลูกกิ้งทาตีผมก็ว่าน่าน่าจะมาในรูปแบบเก้าดาวนะครับผม ส่วนอ่า อ่าแล้วก็เป็นมูลนะครับผมก็เป็น อ่าเรนเจอร์ ที่น่าจะทำเก้าดาวได้นะนั่นก็คือไอมูลพนักงาน work from home นะครับผมทุกคนอ่าเพราะว่าความสามารถมันเนี่ยนะครับมีอ่าขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับซึ่งเอามาคอมเล่น combo กันได้นะผมว่าถ้าตัวนี้ทำเก้าดาวได้นะทุกคนถ้าตัวนี้ทำเก้าดาวได้น่าจะเป็นตัวที่ป่วนแล้วก็ใช้งานได้อ่าตัว damage ไม้นะครับ damage ไม้ที่ไม่ทะลุมาตะก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับผม เออนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมก็แล้วก็จะมีอีกสองตัวนะผมซึ่งน่าจะเป็นอ่า อ่าดูของปีที่แล้วนะเดือนกันยาปีที่แล้วอ่า เดือนกันยา ใช่ป่ะ อ่าเดือนกันยาปีที่แล้วไออ่าไอมูน work from home กับบอสดีโอมาใช่ไหมแล้วก็ไอลีโอนาร์ดบินใช่ไหมไอครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีอะเออถ้าผมจำผิดผมขออภัยด้วยนะทุกคนเออนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามตัวนี้ของปีที่แล้วใช่ไหมผมว่านะ ถ้าแต่งเนี่ยนะครับผมขอให้เป็นบอสดีโอละกันนะถ้ามันมาจริงๆนะครับผม อ่าหรือว่ามันจะมีรอบแต่งมืดเก่าอยู่นะอาจจะมีกลับมาให้เปิดนะครับผมหรือว่าอ่าเจมอาจจะกลับปรับปรับบอสอ่ามาเป็นเก้าดาวได้อะไรก็อย่างนี้ก็ดีนะเออทุกคนผมยังให้ไอ้แบบอ่าตัวโหดๆเนี่ยตัวตัวลีโอนาร์ดอะไรเนี่ยมันก็ใช้ได้นะปรับเป็นเก้าดาวนะครับผมก็คือเออก็มันแน่ครับงานนี้เออนะครับผมทุกคนก็คิดว่าตัวไหนนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยอยากให้ตัวไหนเป็นทำเก้าดาวได้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกอ่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไปนะครับผมทุกคนผมก็อยากรู้นะว่าทุกคนอยากให้เก้าดาวตัวไหนมานะครับผมส่วนตัวผมมองว่าผมก็อยากให้อ่าบอสจระเข้ดาวินชีอะไรประมาณนี้นะที่ทำเก้าดาวได้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าขนาดแอลลี่อ่าแอลลี่ยังทำเก้าดาวได้เลยนะครับผมทุกคนเออ อ่าก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ทุกคน แล้วก็มีต่องตัวใหม่ใช่ไหมเออต่องตัวใหม่ที่มานะครับน่าจะมาเป็นธาตุแดงนะครับไม่ก็ธาตุมืดนะเออนะครับเรนเจอร์ใหม่จะเข้านะครับผมเรนเจอร์ใหม่จะเข้าอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับแต่ว่าเรนเจอร์ใหม่นั้นน่ะน่าจะมีมีเข้ามาสามตัวแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะมีอ่าน่าจะมีสองสองในสามนะครับก็คือทำเก้าดาวได้ไม่ก็หนึ่งในสามนะครับผมอ่านะครับประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะไปละบ๊ายบาย